เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Zone4 กันอีกแล้วสำหรับวันนี้ก็ patch ล่าสุดนะฮะที่เขาบอกว่าปรับสมดุล การขุดใช่ไหมสว่านใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกันดูว่า ปรับสมดุลนี่คืออะไรกันแน่นะฮะ มันจะเป็นยังไงแต่ว่าจากที่ผมดูแล้วอ่ะ มันเอาไอเทม unique กลับมานี่เห็นไหมเอ้ไอเทม cast high มาเขาเรียก cast high กลับมา ตอนแรกที่เขาออกไปนะ เขาเอากลับมาแต่ว่า เอาการขุดได้เงินเซนออกไปผมว่ามันน่าจะขุดได้ไอเทมเยอะขึ้นนะฮะ แต่ว่าก็จะมีไอเทมเกลือเพิ่มเข้ามา3อันนี้นะโอเคละก็เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบดูว่า rate ใน patch นี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เราจะขุดไม่ได้เซนแล้วคือถ้าเราจะได้เซนน่ะก็คือได้ 88M ทีเดียวเลย นะฮะ มามันอาจจะได้ไอเทมเยอะขึ้นหรือเปล่าตามที่เขาปรับ rate เลยหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองดูครับผมมี24อันแล้วขุดไปเลย1วันเต็มๆนะฮะ กดเลยกดเลยกดเลย24อันนะฮะขุดไปเลย1วันแล้วพอมาดูผลกันว่าเราจะได้ 88M ไหมนี่หวัง 88M เลยนะก็คือถ้ามันไม่ได้เซนอ่ะถ้ามันจะได้เซนมันคือได้88อย่างเดียวถ้าไม่ได้ก็จะเป็นไอเทมแทนนะฮะแต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวรอดูอีกสักแป๊บหนึ่งไหมว่ามีไอเทมว่ามี EXP ขึ้นไหมแต่ว่าขุดนี่ไม่ได้อะไรเลยนะ มับไม่ได้ยังไม่ได้อะไรเลย <laughs> ได้ไหม อ่ะยังโอ้โหนี่มันกี่รอบแล้วเนี่ย ยังอยู่ฮะ ยังอีกว่ะยังไม่ได้อะไรเลยว่ะ แต่ว่าผมดูแล้วเนี่ยมีลูกแก้วขึ้นเยอะเลยเห็นไหมเห็นปะ ขุดได้ลูกแก้วเยอะขึ้นนี่ดูดิดูเขาขุดได้กัน เฮ้ยทำไมยังไม่ได้อะไรเลยอ่ะขุดว่าวอ่ะ ขุดว่าว ว่าวอ้าวว่าวอีกอ้าว อีกทีหนึ่งได้ไหมขึ้นมาให้ดูหน่อย อะไรอะไรว่าวเอ้า เฮ้ยมาปรับสมดุลยังไงบ้างเนี่ย อย่างนี่ไง โอ้มีไอเทมล้วนเลยแต่เป็นไอเทมขยะทั้งนั้นโอ้ได้ลูกแก้วผมว่าลูกแก้วอาจจะออกดีขึ้นใน patch นี้เดี๋ยวเรามาดูลูกแก้วเรามีอะไรกันบ้างตอนนี้ผมไม่มีลูกแก้วเลยนะในนี้ มีแค่ อันนี้4ลูก sky blue 4ลูกเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนครบ24ชั่วโมงแล้วเนี่ยลูกแก้วเราจะเพิ่มขึ้นมาเยอะไหมหรือจะได้ไอเทมเป็น อะไรมาบ้างนะครับที่เขาปรับ rate นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนึงนะฮะไป เนี่ยตอนนี้ก็ ขุดมาใกล้จะหมดแล้วมันเหลืออยู่ประมาณ123นาที2ชั่วโมงแหละเนาะเดี๋ยวมาดูของก่อนคร่าวๆคร่าวๆเลยที่ผมเห็นเลยคือลูกแก้วเยอะมากโอ้โหแบบนี้ผมว่ามันนะทำลูกแก้วบวก13 14อะไรเงี้ยมันแน่ว่ะเดี๋ยวผมลองขุดไปเยอะๆเลยดีกว่าผมอยากสะสมลูกแก้วมานานแล้วแต่ก่อนนะมันขุดได้น้อยผมก็พยายามสะสมอยู่แต่พอสะสมไปสักพักก็แบบ ขี้เกียจก็ขายทิ้งหรือเอาไปแจกอะไรเงี้ยแต่อันนี้มันเยอะมากจนแบบว่ะมันเป็นไปได้ว่ะถ้าเราจะสะสมไว้เยอะๆแล้วเอามาทำเป็นบวก12บวก13อะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนเดิม rate ก็เหมือนเดิมเลยนะแค่ไม่มีเงินออกมันดีตรงที่ไม่มีเงินออกแล้วก็ปรับเป็นได้ลูกแก้วเยอะขึ้นแต่ถามว่าได้ลูกแก้วเยอะขึ้นดีไหม ก็ถือ ก็ดีนะ ดีในส่วนหนึ่งแต่ราคาลูกแก้วก็จะลงเยอะมากๆเลยแหละ ลูกแก้วบวก10นี่ก็คืออาจจะขายไม่ได้แล้ว เราต้องเอามาทำเป็นบวก11บวก12ถึงจะขายได้ต่อไปนี้นะ ผมว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่า ก็โอเคนะ แล้วก็ได้ของ แคทไฮ ของแคทไฮมาก็ดีเหมือนกัน มีของแคทไฮกลับมา เราก็จะแบบได้มีอะไรเอามาขาย แต่ว่าเศษ อันนี้ได้เยอะมาก เนี่ย อันนี้ได้เยอะมาก ผมบอกเลยว่าสายขุด เอ้ยไม่ใช่ สายฟาร์ม ต่อไปนี้แบบว่าถ้าฟาร์มเสร็จแล้วเนี่ย ก็เปิดขุดไว้สัก10อัน20อันอะไรเงี้ย ก็ไปฟาร์มต่อโดยที่ไม่ต้องซื้อไอ้นี่เลย ไอ้เนี่ย แพ็คหนึ่งอ่ะมันแบบแสนกว่าบาทอะแต่ก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้ผมว่าเนี่ยถ้าขุดแล้วได้เยอะขนาดนี้ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องซื้อ แล้วราคามันก็จะถูกด้วยอันเนี้ยสำหรับสายฟาร์มนี่ถูกใจแน่ๆแผ่นนี้โอ้ผมว่าโอเคนะ ถือว่าเป็นการปรับสมดุลได้โอเคนะได้สมดุลนะ ให้คนไปฟาร์มเยอะขึ้น แล้วก็ลูกแก้วเนี่ย ก็จะ ไม่ค่อยใส่บวก10กันแล้ว หลังจากนี้status มันก็จะเวอร์ขึ้นเรื่อยๆผมว่าดูจากแนวทางที่ออกลูกแก้วมาเยอะขนาดนี้ เห็นไหม โอ้โหเยอะมาก มันเยอะจนแบบผิดหูผิดตาเลยนะ แต่ว่าของที่ drop ยากๆก็ไม่ได้ drop ง่าย ก็ drop ยากอยู่ดี ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ เหมือนเดิม เหมือนเดิมตามปกติมันของที่มัน drop ยากมันก็ drop ยากอยู่แล้ว พวกของระดับ legend อะไรเงี้ยมันก็ยากเป็นปกติอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปหวังมันหรอก เราแค่อยากรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงของมันเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไป ยังไงบ้าง ส่วนของที่ ระดับ legend ultimate อะไรพวกเนี้ย คือถ้ามันจะดวงดีจริงๆถ้าขุดได้เดี๋ยวคุณก็ขุดได้เอง คุณไม่ต้องไปหวังว่ามันจะปรับ rate ปรับอะไร มันขุดยากอยู่แล้ว คือถ้ามันจะดวงดีมันเดี๋ยวมันได้เอง เนี่ยมันก็มีแค่ของอะไรประมาณนี้โอเค เดี๋ยวเรารอครบ หมดเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งนะ โอเคมา เรามาสรุปกันเลยนะ ขุดวัด rate patch ใหม่ 24 ชั่วโมงนะฮะ ก็อย่างที่ผมสรุปไปช่วง ก่อนจะหมด นั่นแหละ <laughs> ก่อนจะหมดอ่ะผมก็มาอัดไปทีนึง ของที่ได้นะ มันก็จะเน้นไปที่ลูกแก้วกับไอเนี่ย ไอยา อันเนี้ย แต่ว่าดีตรงที่ยามันแลกเปลี่ยนได้เว้ย เราไปตั้งขายได้ แล้วก็มี item ไอพวกนี้กลับเข้ามา แคทไฮกลับเข้ามา ซึ่งแต่ก่อนอ่ะ ผมคิดว่าถ้าขุด 24 ชั่วโมงแคทไฮน่าได้เยอะกว่านี้นะ แต่นี้ได้น้อยไป แต่ทำไมไม่มีกระเป๋าวะ เออมีกระเป๋ามีกระเป๋านี่ แล้วก็ลูกแก้วเนี่ยได้แบบเบิ่มมาก โอ้โห ดูดิ 50 ลูก อันเดิมเรามีอยู่ 4 หรือ 6 ลูกนี่แหละ เนี่ย27 ลูก 48 ลูก 54 ลูก 52 ลูก 26 ลูก แล้วก็ลูกสี yellow เนี่ยก็ยังจะ ออกยากเหมือนเดิมอยู่ดีนะ เพราะว่ามันเป็นของมีค่านะ เดี๋ยวเรามาลองส่องดูไหมว่าลูกแก้วอ่ะลดเหลือเท่าไหร่ ผมว่าต้องถูกมากๆเลย น่าจะถูกถูกเป็นขี้เลย <laughs> เดี๋ยวลองมาส่องดูลูกแก้วเอาลูกอะไรก่อนดี ลูกเหลืองเลยแล้วกันที่จะมีราคาหน่อยไอ้พวกนี้ปกติที่มันยังไม่ออกง่ายขนาดนี้ก็ไม่มีราคาอยู่แล้วนะ yellow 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 เห็นปะ ลูกละแสนว่ะเฮ้ย ถามว่าแพงไหม ถูกลงถามว่าถูกลงไหมมันก็ถูกลงนะแต่ว่าก็ยังราคาโอเคอยู่นะ ก็ยังราคาโอเคอยู่นะ15ลูกนี่ลูกละ200,000ก็ 3M เลยนะอู้เออว่ะ ก็ยังได้อยู่ก็ยังแพงอยู่ถือว่าแพงอยู่ 3M เลยนะ แล้วบวก11ก็ 1M บวก11ก็ 1M เราต้องใช้5ลูกบวกเหลือง ถึงจะได้ก็โอเคอยู่บวก12โอ้ โอเคก็ราคาประมาณนี้เดี๋ยวลองดูสีอื่นกัน สีอะไรดี สีแดงแล้วกันสีแดงก็พอมีราคา red อ้าว RED OR red ก็โอ้โห 15K เห็นไหม red ลงยับเลย แต่ก่อนมันก็พอมีราคานะสีแดงแต่ว่ามันก็ไม่ได้แพงมากอะแต่ตอนนี้ก็คือลงแบบลงมากๆเลย สีไหนอีกว่า blue ก็พอมี blue พอมีราคา blue ก็เหลือ 10K 14K 15K ส่วนอันนี้ก็ 10K เรามี50ลูกอะ50ลูกก็500,000 500,000อันนี้ก็ 15K ประมาณนี้ green ป่ะ green OR green ก็ 30,000 กว่าบาท 50,000 อ่ะตีเป็นลูก 50,000 ลูก 50,000 เรามี27ลูก27คูณ 50,000 1.3M 1.3M Orange ล่ะ Orange O R A N G E Orange O R A N G Orange Orange ก็ประมาณ 30K ได้ 50K ได้เพราะว่าไอ้พวกนี้เขาตั้งถูกประมาณ40ผมว่า40ราคากำลังดี 40K ได้มันก็ไม่ได้ลงมากว่ะแต่ว่าประเด็นคือตอนนี้ M มันลงด้วยไงM มันลงด้วยของจะแพงขึ้นก็ไม่แปลกแต่ว่า ถ้าวัดกับเรท M ตอนที่มันยังไม่ลงก็ถือว่ามันราคาลงไอ้พวกเนี้ยคือมันต้องลงอยู่แล้วเพราะมันออกเยอะขนาดนี้ครับ แต่สีขาวผมว่าไม่น่าลงอ่ะสีขาวนะ W H I T E ไว้ สีขาวบวก8ก็ยังแพงอยู่เหมือนเดิมมันแหละนะเพราะสีขาวมันหายากมันต้องตกปลาเอาเท่านั้นก็ยังแพงอยู่เหมือนเดิมสีขาวไม่มีผลเพราะว่าไม่ได้อยู่ในเรทการขุด สีขาวจะเป็นเรทในการตกปลาลองมาดูพวกนี้ไหม คอแซ C O R S 50,000เหรอ 50,000 50,000อันละ 50,000 ว่ะก็พอมีพอมีราคาพอมีราคา แล้วถ้าเป็นยาล่ะ ยา S K Y B L U E Sky Blue Poison โอ้ อันละ300อันละ400ป่ะ389ผมมีกี่อัน 10,000 อัน390อ่ะ390คูณหน่วย10ร้อยพันหมื่น โอ้ได้ 4M นะเนี่ยขายหมดนี่ก็ได้ 4M อยู่นะเฮ้ยก็โอเคนะผมว่ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ มัน drop เยอะก็จริงแต่ว่าก็โอเคเพราะว่าไอยาพวกนี้มันเป็นของที่คนใช้ใช่ไหมนึกออกไหม มันเป็นของที่คนใช้เพราะว่าคนต้องฟาร์มคนฟาร์มก็จะมาซื้ออันนี้ แล้วในเมื่อมันถูกขนาดเนี้ยยังไงคนก็ต้องซื้อคนที่ฟาร์มยังไงก็ต้องซื้ออยู่แล้วถ้ามันถูกขนาดนี้นะ ถึงมันจะแพงคนก็ซื้อเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คนใช้ในการลงดัน แล้วถ้าสีแดงล่ะ O R A N G E Orange Point 24 สีแดงไม่ต้องพูดถึงสีแดงก็ถือว่าเป็นขยะเลยก็ได้ <laughs> ถูกมากแต่มันก็ยังดีที่ขายได้แต่สีแดงไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่มันน่าจะ นั่นแหละประมาณนี้ นี่ผมพูดได้อันนี้มาชีฟ แพงป่ะ แต่ก่อนแพงแต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ S H E E P เดิมๆนะเดิมๆสิ 1.6M ว่ะก็ได้อยู่ ก็คร่าวๆเลยนะคำนวณจากสายตา อันนี้ 5M ใช่ไหมเอ้ยอันนี้ 3M ใช่ไหมอันละ 200,000 3M อันนี้ก็ อยู่นี่ก็เกือบ 10M นะผมว่าลูกแก้วถ้าว่าลูกแก้วที่เราขุดได้ก็เกือบ 10M ยาเนี่ยก็ 4M อ่ะ2สีเลย 4M เป็น 5M ก็ ประมาณ 14 15M อ่ะ 15M แล้วก็พวกนี้ อันละ 50,000 50,000 อันนี้ก็ล้านหนึ่งอันนี้ก็ล้านหนึ่ง อันนี้ก็ล้านหนึ่ง3 ล้าน ประมาณ18 ล้านแล้วอ่ะ18 ล้านแล้วมันมีอะไรอีกที่ขายได้เขาไม่มีแล้ว นี่ก็มี ชิปอ่ะผมตีไปว่าผมน่าจะได้ประมาณ 20M 20M ตอนนี้ M ละ25 บาท ZM รับไม่รู้เท่าไหร่ แต่คนขาย25 บาท25 บาทคูณเท่าไหร่วะ20ได้500ได้500 บาทแต่เราขุดไปประมาณ900 กว่าบาท ก็ขาดทุนไป400 กว่าบาทประมาณนี้ก็มาวัดเรทกันให้ดูนะว่าจากที่เขาปรับเขาไม่ได้บอกว่าปรับเปอร์เซ็นต์ในการ drop นะเขาแค่บอกว่าปรับสมดุลก็คือมีการเปลี่ยนแต่เปอร์เซ็นต์การออกของก็ยังเหมือนเดิมครับผมแน่นอนอยู่แล้วว่าการขุด ก็ถึงแม้เขาจะบอกว่าปรับ rate ยังไงเนี่ยมันก็ยังจะขุดของที่ได้เป็น ultimate หรือว่าของที่ legend ได้ยากอยู่ดีครับผม ถ้าเรามาขุดเนี่ยของที่น่าจะได้ก็จะเป็นพวกที่มันเป็นของแบบนี้แหละที่ผมขุดได้เนี่ย ของที่เราจะได้เอาไปขายหลักๆเลยก็จะเป็นพวกนี้ นี่พวกนี้ Cat High แล้วก็นี่ยา นี่แล้วก็ลูกแก้วเนี่ยของที่เราจะได้ไปขาย ต่อไปนี้เดี๋ยวผมจะอยากจะสะสมลูกแก้วนะ ผมจะขุดบ่อยๆเลยขุด แบบเดือนละ2ครั้ง3ครั้งอะไรเงี้ย เอาลูกแก้วมาเยอะๆเดี๋ยวผมจะทำบวก13บวก14เล่น ไม่เล่นหรอกเอาไว้ขายทำไว้ขายนะผมชอบสะสมลูกแก้ว ก็ประมาณนี้สำหรับการวัดเรท ดีขึ้นนะ ผมว่าดีขึ้น ดีขึ้น ถึงแม้มันจะ ของขยะก็ยังออกเยอะนี่ไอ้พวกเนี้ยออกเยอะกว่าเดิมมากเลยเนี่ยพวกเนี้ยเห็นไหม instant อะไรพวกเนี้ยออกเยอะกว่าเดิมมาก มากๆเลย แต่ก็ยังดีที่เป็นลูกแก้วเยอะขึ้นนะมันยังดี เพราะลูกแก้วแหละคนใช้แน่นอนคนใช้อยู่แล้วนะฮะเราไปขายได้ แต่ถ้ามันมีเยอะขนาดเนี้ยเดี๋ยวราคามันก็คงจะลงเรื่อยๆแหละ แน่นอนว่าผมแนะนำเลยนะ ถ้าใครขุดอยู่แล้วได้ลูกแก้วมา ให้เก็บไว้ก่อน ให้เอาไปทำบวก11บวก12ดีกว่า อัพมูลค่ามันเพื่อจะได้ขาย แล้วก็ ถ้าบวก10มันออกมาเยอะขนาดเนี้ย ไม่ค่อยมีคนซื้อแน่ผมว่าบวก10ใช่ไหมนึกออกไหมมันน่าจะไม่ค่อยมีคนซื้อบวก10นอกจากจะเป็นสีเหลืองหรือว่าคนสีที่คนเขาใช้กันเยอะๆก็คงจะมีคนซื้อเหมือนเดิม แต่ผมว่าให้เก็บไว้ดีกว่าเก็บไว้แล้วทำเป็นบวก11บวก12อะไรเงี้ยค่อยขาย น่าจะดีกว่า น่าจะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้มันได้ดี กว่าเอามาขายเป็นบวก10นะโอเค ประมาณนี้วัดเรท ไม่มีอะไรมากครับ สรุปเลยก็คือเจ๊งนอกจาก เราขุด1,000แล้วได้ของ ultimate ชิ้นหนึ่งหรือว่าของ legend ชิ้นหนึ่งก็พออาจจะได้กำไรหรืออาจจะพอคืนทุนขึ้นมานิดนึง โอเคไปละ บ๊ายบาย